สวัสดีเช้ามื้อใหม่จ้าพี่น้องจ้า อุ้ย มื้อนี้อากาศเย็นเฉย บ่มีแดดเลยค่ะ ขนาดสายแล้วเด้เนี่ย บ่มีแดดค่ะ นะคะ แตกยอดแล้วพี่น้อง มีฮ่มอยู่แล้วค่ะ ลม พี่น้องเบิ่งนั่น พุ้นเด้ค่ะ ตะเว็นขึ้นสิเคิ่งฟ้าแล้ว แต่อากาศเย็นเสยอยู่ อากาศดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อเนี่ย จ้าพี่น้อง ฝนตกแล้วค่ะตอนนี้ ทุ่งนาชุ่มฉ่ำแล้วจ้าตอนนี้ เห็นไหม เบิ่ง ตกลงมาแล้วฝน สิออกไปไสมาไสได้ล่ะพี่น้อง ทางก็สิบ่เละติบัดเนี่ย บ่แม่นว่าทางนี่จ้ะ บัดทีนี้ อันลานนี่แหม นี่แหละ เดินอยู่กลางทุ่งนาเฮานี่แหละ สิบ่เละติ ออกไปไสก็บ่ได้บัดนี้จ้า ฟังเสียงฟ้าพี่น้อง ตกแล้วค่ะ ตอนนี้ ฝน เมื่อวานนี่ก็ลมเด้อจ้า เมื่อวานนี่ก็ลม ต้นไม้เขียวยอดเขียวขึ้นแล้วจ้ะ แตกยอดแตกหยังไหมพี่น้อง แต่มันก็มีฮ่มให้อยู่ แล้วต้นชงโคนั่นก็เพิ่งแตกยอดแล้วจ้ะนะ ถืกฝนถืกหยังเนาะพี่น้อง ก็สดชื่นขึ้น อากาศเย็นพร้อมเด้มื้อนี้ก็ได้ จ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ออกไปไสบ่ได้เลยจ้า ทั้งลม ทั้งลมทั้งฝน ฝนรินปรอยๆ เนี่ยจ้ะ นะคะ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้า ตอนเนี้ย ได้แต่นั่งเบิ่งทุ่งนาจ้ะ <laughs> อากาศเย็นพร้อมเด้อจ้าตอนนี้ อากาศเย็นพร้อม โอ้ ทุ่งนาเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ หม่องใดมันแห้งเนาะ ฝนตกมามื้อวานนี่ก็ได้ คือเหลียวเบิ่งสดชื่นต่างกันเด้อ แค่มื้อเดียวไหมค่ะ ฝนริน แล้วก็มาเช้านี้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งลม อู้ย มองบ่เห็นภูเขาแล้วจ้ะ เห็นตั้งแต่อันเมฆขาวๆ นะคะ บนภูเขาตัวนั้นค่ะ ท่วมภูเขาหมดเลย หมอกขาวๆ สิบ่ตกเบิดมื้อติพี่น้อง เป็นแบบนี้แหม เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้ามันเป็นแบบขาวอากลากนี่จ้ะ ตกเบิดมื้อแท้ๆ ล่ะแต่ว่า แต่เพิ่งมีแดดเนี่ยจ้ะ เพิ่งมีแดดอ่อนๆ ออกมาเนี่ย โอ้โห